โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันที่คำสั่ง polyline นะครับคำสั่ง polyline อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ ผมไปจิ้ม spline ซะงั้นนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ polyline คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วลองลากเส้นออกมานะครับ อ่า ตัวนี้ให้เรากด เอฟ แปด ไปด้วย จากนั้นใส่ไป หนึ่งร้อย นะครับ กด enter หรือ space bar เนาะ โอเค เราจะได้เส้นตรง หนึ่งร้อย มานะครับ ทีนี้เราจะวาดเส้นโค้งต่อเลย โดยที่มีรัศมี ยี่สิบห้า มิลลิเมตร คือถ้าเรายังไม่ใช้คำสั่ง spline นะครับ เราอาจจะ exit ก็คือ อี เอส ซี ออกมาแล้วใช้คำสั่ง three point arc ได้ถูกไหมนะครับ แต่ว่าต้องอาทำเส้นอ้างอิงให้เขาว่าจะใช้รัศมีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าในโหมดของ spline เนี่ยมันมีข้อดีคือสามารถเปลี่ยนนะครับ จากเส้นตรงเมื่อกี้เป็นเส้นโค้งแล้วเขียนต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู โอเค ผมลบทิ้งนะครับ อ่า polyline ใส่ไปนะครับ ความยาว หนึ่งร้อย space bar เรียบร้อยนะครับ จากนั้นพิมพ์ A พิมพ์ A เพราะว่าอะไร นี่ไงครับคำสั่ง เขาบอกว่าเป็น arc ก็คือเราจะเปลี่ยนเส้นตรงตัวนี้ให้เป็นเส้นโค้งนั่นเองครับ พิมพ์ A แล้วกด enter หรือ space bar ก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งต่อเนื่องเลยนะครับ จากนั้นใส่ไป ห้าสิบ นะครับ กด enter อ่า ตัวนี้ยังเป็นเส้นโค้งอยู่ เราใส่ L นะครับ ทำไมเราถึงใส่ L นี่ไง เราต้องการให้เป็นเส้นตรงนะครับ อ่า ใส่ L กด enter แล้วเลื่อนเมาส์นะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นตรงแล้ว แล้วนำเมาส์มาชี้ที่ปลายจุด end point ของเส้นด้านบนนะครับ แล้วลากลงมานิดนึง แล้วคลิกซ้าย ง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวไกด์ที่เกิดจากคำสั่ง snap นั่นเองช่วยเรานะครับ เสร็จแล้วกดนะครับ A enter แล้วก็นำเมาส์ไปชี้ที่ end point ของเส้นด้านบน แล้วก็กด enter ออกมานะครับ อ่ะ วาดได้อย่างรวดเร็วนะครับ เป็นรูสล็อต ทีนี้แล้วมันดียังไงนะครับคำสั่ง polyline ลองคลิกที่เส้นดู แล้วมาที่ตัว general ตัวนี้นะครับ อ่า จะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นที่ต่อเนื่องกันเลย ทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกความยาวเส้นทั้งหมด เท่ากับ สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ดเก้าหก อ่า ใช่ไหมครับ แล้วยังบอกอีกว่าพื้นที่ภายในเนี้ยมีขนาดเท่ากับ หกพันเก้าร้อยหกสิบสาม ตารางมิลลิเมตร อันนี้คือข้อดีนะครับของการใช้คำสั่ง polyline เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ให้เราเปิดนะครับตัวอย่างที่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ล่างสุดเลย Picture ยี่สิบเอ็ด นะครับ เปิดตัวอย่างนี้ขึ้นมา จะเป็นแบบบ้านแบบนี้นะครับ ก็เขียนด้วย program นี้แหละนะครับ NanoCAD จากนั้นเนี่ย ผมอยากทราบขนาดนะครับของห้องทานอาหาร ห้องนี้เลยนะครับ จนมาถึงพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะฮะอ่าห้องทานอาหารจนมาถึงจากเสาแล้วก็มาถึงพื้นที่ตรงนี้ด้วย ลองใช้คำสั่ง polyline นะครับ วาดตามเส้นนี้เลยนะครับ endpoint ของเสามุมนี้มาถึง endpoint มุมนี้นะครับ มาถึง endpoint มุมนี้อีกทีหนึ่ง แล้วมาถึงเสาตรงนี้ อ่านะครับ แล้วก็ดึงมาที่เสาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เขาไกด์มาถึงตรงนี้ โอเค แล้วก็กลางไกด์มาถึงตัว end point ตัวนี้นะครับ ผมปลด เอฟ แปด นิดหนึ่ง โอเค ไกด์มาถึงตัวนี้ อ่า นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเส้นตรงโดยประมาณนะครับ อ่า แล้วคลิกซ้ายเป็นหนึ่งที แล้วก็ไปที่มุมสุดเลยนะครับ ที่เราเริ่มต้นเขียน endpoint แล้วก็ อี เอส ซี ออกมา เอ่อ หรือ อ่า space bar ก็ได้นะครับ ออกมา ก็จะเป็นเส้นตรงที่มีพื้นที่ประมาณขนาดนี้ อ่ะ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ปึ๊บ ความยาวทั้งหมดนะครับ แปดจุดสี่ นะครับ หน่วย เดี๋ยวเราไปเช็คหน่วยนิดนึง โอเค ที่ใช้ในการว่า อ๋อ เขาก็ใช้เป็นมิลลิเมตรนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะสเกล เนาะ นะครับ น่าจะสเกล ให้เราเปิดตัวอย่างต่อไปเลยครับ เป็นตัวอย่างที่สาม Copy นะครับ อ่า เป็นรูปเหมือนคล้ายๆพระจันทร์นะครับ เออ ดวงอาทิตย์นะครับ ให้เราเลือกรูปทั้งหมด ถ้าเราเลือกแบบนี้ จะเห็นว่าเส้นข้างล่างเนี่ยไม่ได้ถูกเลือกไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเลือกครอบคลุมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเลือกจากด้านบนลงมาหรือด้านล่างขึ้นไปนะครับ จากนั้นคำสั่ง copy อยู่นี่ครับ อ่า move copy นะครับ คลิกคำสั่ง move copy หรือพิมพ์ ซี โอ ก็ได้นะครับ อ่า ซี โอ เขาก็จะขึ้นให้ แล้วก็กด space bar หนึ่งครั้งเลย จากนั้นให้หาจุดอ้างอิงว่าจะ copy ตรงไหนนะครับ ไปตรงไหน ผมจะ copy แถวๆนี้นะครับ อ่า คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็ดึงลากออกมา แล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง วางลงไปนะครับ หรือถ้าอยากได้เยอะๆ ก็รัวๆเลยก็ได้นะครับ อ่า แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลยเนาะ กด เอฟ แปด ออกนะครับ จะวางได้มากมายเลย แล้วแต่เราเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ อี เอส ซี ออกมานะครับ คำสั่ง copy ง่ายๆนะครับ หรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ move to copy ก็เหมือนกัน copy ได้เยอะแยะมากมายเนาะ โอเคนะครับ ไปต่อที่ อี เอ็กซ์ สี่ เลยครับ อ่า เนื่องจากเราเราพอจะมีพื้นฐานแรกๆจะช้าหน่อย ตอนนี้อาจจะเร็วนิดหนึ่งนะครับ ผมมีหมีภูอยู่นะครับ แบบหมีภูที่มีกรอบอยู่ ผมต้องการจะย้ายตัวหมีภูเนี่ยไปอยู่ในกรอบนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง move นะครับ ใกล้ๆกับ copy โดยเลือกหมีภูทั้งหมดนะครับ จะพิมพ์ M แล้วกด space bar ก็ได้นะครับ แล้วก็หาจุดอ้างอิงของหมีภูให้เขาอ่าจะลากจากตรงนี้ไปยังตรงนี้นะครับ อ่า นี่ก็ move ได้ หรือจะใช้จากคำสั่ง move ก็ได้นะครับ ผมหาแป๊บหนึ่ง อ่าคำสั่ง move อยู่นี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็หาจุดอ้างอิงเหมือนเดิมนะครับ ไปยังภายในกรอบสี่เหลี่ยม โอเคไหมนะครับอ้าวแล้วถ้ามันไม่ มันตรงกลางไหมอ่ะคำถามนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันตรงกลางเลยทำไง เราเอ่อวาดเส้นไกด์นะครับขึ้นมาหนึ่งเส้นภายในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็วาดเส้นไกด์ของหมีภูที่เราคิดว่าตรงกลางนะครับผมเอาตรงจมูกนี่แล้วกันวางไว้ จากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง move นะครับ M แล้วก็ space bar แล้ว move จากจุดนี้นะครับเลือกที่เส้นเนาะ มายังเส้นที่เราใช้อ้างอิงนะครับ แล้วคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ลบทิ้ง อันนี้นะครับ ถ้าสร้างเส้นไกด์มาเนี่ย มันจะชัวร์เลยว่ามันจะตรงกลางนะครับ โอเค ต่อเลยนะครับ ไปที่ตัวอย่างที่ห้านะครับ ตัวอย่าง rotate อ่า เหมือนเดิมน้องหมีภู แต่ว่าทีนี้จะเห็นว่าหมีภูนอนลงไปแล้ว น่าจะง่วงนะครับ ถ้าเราอยากจะหมุนชิ้นงานนะครับ หมุนแบบขึ้นมา ให้มันอยู่แนวแนวตั้ง ใช้คำสั่ง rotate นะครับ อ่า คลิกเลือกทั้งหมด คำสั่ง rotate อยู่ที่ตัวนี้นะครับ หรือจะพิมพ์ R กด enter ก็ได้นะครับ R ต้องพิมพ์ R O นะครับ R O โอเค กด enter นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง rotate ได้นะครับ ทีนี้จะเห็นว่า rotate เนี่ยมันถ้าไม่ได้กด เอฟ แปด นะครับ ก็จะเห็นว่า โอ้โห เราจะรู้ไหมเนี่ยมุมเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมองยากมาก ถ้าจะมาดูตัวเลขตรงนี้เนาะ มองยากมากนะครับ ก็ให้เรากด เอฟ แปด ค้างไว้ เห็นไหม เขาจะ fix นะครับ เขาจะ fix ไว้เลยว่าทีละ เก้าสิบ องศา จากนั้นกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งจบนะครับ อันนี้คือคำสั่ง rotate ต่อมานะครับ เปิด อี เอ็กซ์ เจ็ด เลย อ่ะ อี เอ็กซ์ หก นะครับ ต่อจาก rotate ก็เป็นคำสั่ง scale การใช้งานคำสั่ง scale คือผมอยากได้น้องหมีภูนะครับ ที่มีขนาดลดลงไปนะครับ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยเหลือ เก้าสิบห้า เห็นไหมกรอบนะครับ ดูแค่กรอบเฉยๆ ลดลงไปเนี่ย ให้ไซส์เคียงอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับ ทำยังไง อ่ะ ถ้าสมมุติผมใช้คำสั่งสเกลเลยนะครับ โดยไม่ได้สนใจ คำสั่งสเกล อ่ะ อยู่นี่นะครับ เหมือนเดิมให้เราคลิกหาจุดอ้างอิงให้เขา เสร็จแล้วลองเลื่อนเมาส์ดู โอ้ ขยายใหญ่มากใช่ไหมครับ อ่า ถ้าอยากให้ลดลงทำยังไงนะครับ ให้เราพิมพ์ factor เข้าไปตรงนี้ ลองใส่นะครับ อ่า ศูนย์จุดห้า กด enter นั่นคือตัวน้องหมีภูเรานะครับ ลดลงไปครึ่งหนึ่ง มีขนาดทุกอย่างนะครับ กว้างยาวสูง ลดลงไปครึ่งหนึ่ง เอาแล้วทีนี้นะครับ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวนี้เหลือ เก้าสิบห้า แล้วมันลดลงไปเท่าไหร่นะครับ ทำยังไงนะครับ เราไม่รู้ว่าเขาลดลงไปเท่าไหร่ ถูกไหมครับ อ่า แต่เรารู้ว่าผลสุดท้ายเนี่ยมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า ผมขอเปิดอันนี้ขึ้นมานะครับ ผลสุดท้ายมันคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า ผลสุดท้ายมันคือ เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบห้า แล้วค่าเริ่มต้นมันคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซึ่งทำอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ คูณกับอะไรอยู่ไม่รู้ คูณกับตัวแปร A นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นเราอยากได้ตัวแปร A ถูกไหมครับ factor ที่ไปใส่ ก็ย้ายข้างธรรมดาเลยครับ เท่ากับ เก้าสิบห้า หาร หนึ่งร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้น A เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ศูนย์จุดห้า นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นตอนใส่นะครับ factor ตัวนี้ อ่า ก็ใส่ ศูนย์จุดห้า แบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เลือกหมีภูทั้งหมด เลือกจุดอ้างอิงให้เขานะครับ อ่า กดคำสั่งสเกลก่อนนะครับ หรือ เอส ซี เอส ซี ก็ได้นะครับ Enter หาจุดอ้างอิง แล้วก็ใส่ ศูนย์จุดห้า เป๊ะนะครับ เราคำนวณแล้ว เพราะว่า factor มันตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ เก้าสิบห้า แต่เป็นตัวเลขอื่น เราก็คำนวณได้เนาะ ว่ามันควรจะลดมาอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เลือก จากนั้นก็เลือกหมีภูทั้งหมด แล้วใช้คำสั่ง move นะครับ mo enter อ่า enter นะครับ อ๋อ โอเค M O นะครับ เลื่อนลง กดลูกศรนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า สังเกตเห็นไหมนะครับ คือ คือถ้าผมเลื่อนเมาส์มันจะหายนะครับ พิมพ์ M O เอาใหม่นะครับ ลบมันหมด M O นะครับ แล้วก็เลื่อนคลิกกดที่คีย์บอร์ดนะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นกด Space Bar หนึ่งทีนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า เลือกที่ตัวหมีภูนะครับ หรือเลือกหมีภูก่อน กด M O เลื่อนลง หนึ่ง สอง สาม นะครับ กด Space Bar แล้วก็หาจุดอ้างอิงให้เขา เราบอกว่า mid point ตรงนี้นะครับ มายัง mid point ของตัวสี่เหลี่ยมอันเล็ก จบเลยนะครับ อยู่ตรงกลางเป๊ะๆ โอเค ใน อี พี นี้นะครับ ก็มีเนื้อหาประมาณเท่านี้ ก็เรียนไปหลายคำสั่งเลยนะครับ น้องๆ ก็อย่าลืมไปทบทวนนะครับ ว่าใช้งานคำสั่งอะไรไปบ้าง แล้วจะไปประยุกต์ใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ใน อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ